สวนไม้มงคล เรามาเริ่มดูที่พันไม้และวัสดุอุปกรณ์ต่างๆกันก่อนนะคะ พันไม้นะคะจะได้แก่ 1. เฟิร์นข้าหลวงหลังลาย 2. เดหลีจักรพรรดิ 3. เสน่ห์จันแดง 4. เสน่ห์จันนาค 5. ทางช้างเผือกหรือไผ่ฟิลิปปินส์นะคะ 6. เศรษฐีก้านทอง 7. ธรณีสาร 8. เทพนม 9. รวยไม่รู้เลิก 10. เศรษฐีซื่อตรง หรือหนวดปลาดุกนะคะ 11. สาลิกาลิ้นทอง 12. สุภโชค และ 13 เฟิร์นขนนกค่ะ ส่วนวัสดุและอุปกรณ์อื่นๆนะคะ ก็จะได้แก่ 1. กรวดแม่น้ำคละสีและขนาด 2. นะคะ แท่งหินทรายเขียวขนาด 15 คูณ 30 เซนติเมตร 3. นะคะ อ่างดินเผา 4. ปั๊มน้ำ 5. ตุ๊กตาดินเผาในรูปแบบต่างๆกันค่ะ 6. ฐานปูนรองอ่างบัว 7. ชุดกระบอกไม้ไผ่น้ำริน และสุดท้ายนะคะ แผ่นดินเผารูปใบและดอกลีลาวดีค่ะ การจัดสวนไม้มงคลที่ท่านกำลังชมอยู่นี้นะคะ จะเป็นการจัดสวนหย่อมเล็กๆ บนดาดฟ้าของตึกแถว ซึ่งเป็นส่วนที่ใช้พักอาศัยค่ะ เราต้องทำความสะอาดพื้นที่ที่จะทำการจัดสวนให้สะอาดเสียก่อนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เริ่มวางส่วนฐานของอ่างบัว ซึ่งมีความสูงประมาณ 60 เซนติเมตร พร้อมทั้งวางอ่างน้ำดินเผาไว้ที่ด้านล่างของฐานนั้น โดยเว้นระยะให้ห่างจากกำแพงดาดฟ้าตามสมควรค่ะ แล้วนำเฟิร์นข้าหลวงหลังลายนะคะ วางไว้บนฐานนั้นเพื่อเป็นประธานของสวนค่ะ ติดตั้งชุดน้ำรินจากกระบอกไม้ไผ่ไว้ที่ฐานนั้น โดยหันปากกระบอกไม้ไผ่ลงมายังอ่างดินเผาค่ะ จัดระยะความห่างระหว่างอ่างดินเผากับกำแพงดาดฟ้าอีกครั้ง เพื่อวางกระถางต้นไม้ต่างๆที่เตรียมเอาไว้แล้วค่ะ ต่อไปนะคะ จัดวางต้นไม้ในกระถางโดยใช้หลักให้ต้นไม้ที่มีความสูงมากกว่า อยู่ด้านหลังของสวน แล้วลดหลั่นกันออกมาสู่ด้านนอกของสวนค่ะ